สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเรื่องสางเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งบทความนี้ข้าพเจ้าได้เคยส่งให้กับนิตยสารเล่มหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันได้ปิดตัวลงแล้ว แต่มีความเห็นว่าเรื่องนี้สามารถเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนได้ จึงจะขอนำมาเล่าให้สู่ทุกๆคนฟังในวันนี้นะครับ สางคืออสูรกาย หรือเป็นปอบ แต่แก่กล้ากว่า ซึ่งส่วนใหญ่มักจะแฝงอยู่ตามศาลเจ้าหรือศาลปู่ตา ว่ากันว่าเป็นบริวารของเจ้าพ่อหรือเจ้าปู่ที่เลี้ยงไว้ เพื่อรักษาสถานที่นั้นๆ หรือผู้ที่มีวิชาอาคมเลี้ยงไว้ใช้งาน เป็นต้น ฉันอ่านข้อความนี้ในเน็ตเพื่อค้นหาความจริงจากคำบอกเล่าของพี่หมอดู แต่ก่อนอื่นฉันขอเล่าเรื่องต่อไปนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ชอบออกค่าย เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นฉันอยู่ปีสี่ ปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัย ซึ่งฉันเลือกที่จะฝึกงานเพื่อให้มีประสบการณ์ในวิชาชีพมากขึ้น หลังจากกลับจากการฝึกงาน เหมือนไปทำงานจริงๆ พี่เลี้ยงให้มาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง เลิกหกโมงครึ่ง ฉันกินข้าวอาบน้ำ วันนั้นเพื่อนมาขอเล่นที่ห้องด้วย แต่เพื่อนหลับที่เตียงก่อน ฉันจึงอาสาสละนอนพื้น ลักษณะห้องพักของฉันคือจะเป็นห้องเล็กๆ ประตูทางเข้าติดกับประตูระเบียง ซึ่งความเชื่อทางฮวงจุ้ยเขาเชื่อว่าเป็นทางผีผ่าน วันนั้นเป็นวันแรกที่ต้องนอนพื้นตั้งแต่อยู่หอมา ด้วยความที่ฉันเป็นคนสูง ขายาว ขาจึงเลยไปข้างตรงทางผีผ่าน เวลาประมาณตีสามกว่า ฉันกึ่งหลับกึ่งตื่น ได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงร้อง มันน่ากลัวและโหยหวนมาก แต่จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่เสียงผู้หญิงซะทีเดียว มันเหมือนเสียงผู้หญิงกับเสียงสัตว์ป่าสัตว์ประหลาดร้องผสมกัน ตอนนั้นฉันขนลุกไปทั้งตัว และเริ่มเกิดอาการชาขึ้นทั้งตัว ขยับอะไรไม่ได้ สัญชาตญาณบอกว่าฉันกำลังโดนผีอำ ปกติฉันเป็นคนชอบอ่านหนังสือลี้ลับ จึงเคยได้ยินว่าถ้าอยากสื่อสารอะไรกับวิญญาณให้พูดในใจเหมือนเราอธิษฐานจิต ฉันจึงพูดในใจว่าอย่าทำอะไรเราเลย เราเป็นเพียงแต่มนุษย์สองมือเท่านั้น เราก็เป็นคนทำบุญบ่อยนะ เธอก็มาอนุโมทนาบุญเอาสิ สิ้นคำพูดในใจของฉันก็มีเสียงประหลาดอันน่าสะพรึงกลัวตอบกลับมาทันทีว่า กูรับไม่ได้ ตามด้วยเสียงหวีดร้องของหญิงสาวผสมกับเสียงสัตว์ มันช่างโหยหวนและน่ากลัวเสียจริงๆ ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาและพยายามข่มตาหลับไปจนถึงรุ่งเช้า จึงถามเพื่อนว่าเลี้ยงอะไรไว้หรือเปล่า หรือเอาอะไรเข้ามาหรือเปล่า เพราะเพื่อนเป็นคนในจังหวัดที่ติดอยู่กับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อนจึงถามมาว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจึงเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังทั้งหมด เพื่อนจึงพูดว่าอย่าคิดมากเลย ฉันได้แต่นึกในใจก็ใช่สิ เธอไม่ได้เจออย่างฉันสักหน่อย หลายวันต่อมาฉันได้ยินว่าพี่สาวของเพื่อนที่ฝึกงานด้วยกันนั้น เขาเป็นคนมีเซนส์ เป็นหมอดูมีญาณ ฉันจึงเล่าให้เขาฟังเพื่อคลายความกังวล เพื่อนรับปากว่าจะไปถามพี่สาวให้ไม่ต้องเป็นห่วง พร้อมกับเพื่อนก็ยังบอกว่าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเล้นลับนะ เพราะเขารู้สึกปวดหลังขึ้นมาทันที อยู่ๆก็ปวดหลังขึ้นมาทันที หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ พี่สาวเพื่อนฉันจึงมีโอกาสได้มานั่งกินข้าวเที่ยงด้วยกัน พี่สาวที่เป็นหมอดูจึงพูดว่าเคยไปทำอะไรผิดในป่าหรือเปล่าให้ลองคิดดีๆ ภาพที่เห็นนั้นเป็นผู้หญิงสาวไม่ใส่อะไรเลย ตัวผอมน่าเกลียดน่ากลัว ฤทธิ์เดชก็เยอะ เป็นวิญญาณสางนะ ฉันจึงเล่าให้หมอดูฟังว่า จำได้ไม่ลืมเลยตอนนั้นอยู่ปีสอง ไปออกค่ายที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภออมก๋อย ตำบลสบโขง อยู่บนดอยสูงห่างไกลจากความเจริญมาก ด้วยช่วงนั้นฝนตกทั้งวันจึงทำให้เกิดน้ำขังบริเวณทางที่จะไปห้องน้ำชาย หัวหน้าที่ค่ายจึงได้สั่งให้ไปขุดเอาดินตรงกองดินข้างๆศาลไม้เก่าๆ ซึ่งฉันก็เตือนแล้วว่าอย่าทำ แต่เขากลับพูดทีเล่นทีจริงว่าขอให้หน่อยสิ ฉันนึกในใจว่าเจ้าที่เจ้าทางต้องไม่พอใจแน่ๆ แต่แล้วในที่สุดก็เป็นอย่างที่คิด ระหว่างที่อยู่ค่าย คนที่มาจากมหาวิทยาลัยเราก็เจ็บป่วยกันทุกคนจนต้องไปขอกล่องยาที่จากมหาวิทยาลัยอื่น และที่สำคัญหัวหน้าที่สั่งก็เกิดสะดุดล้มก้อนหินเล็กๆ ขาพลิกจนต้องเข้าเฝือก ฉันจึงนำเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่ที่ค่าย พวกเราจึงได้ทำขอทำพิธีขอขมากัน เรื่องนี้จึงอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับใครหลายๆคนที่ต้องการออกไปในที่ต่างๆ ที่ต้องออกค่ายไปยังที่ต่างๆ ออกค่ายชุมชน หรือออกค่ายต่างๆ เป็นต้น ควรจะเคารพในสถานที่ และเวรกรรมนั้นต่อให้นานแค่ไหนก็ส่งผลได้ อย่างตอนที่ฉันออกค่ายก็อยู่ปีสอง แต่ได้มาเจอวิญญาณสางตอนปีสี่ และเหตุผลที่ทำให้ฉันเจอในวันนั้นคือเหนื่อยกับการทำงานจิตใจจึงอ่อน ประกอบกับฉันนอนแล้วเอาขาไปขวางทางผีผ่านนั่นเอง หมอดูยังบอกอีกว่าเขาไม่ใช่วิญญาณธรรมดาทั่วไปนะ เขาคือเจ้ากรรมนายเวร หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ